ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยแมตช์รวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สาม กับ แปด ฟัน แปด เจาะ สามแปด สามสี่ และ แปดสี่ ชุด สาม ตัว สามแปดสี่ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ